ต่อนะครับ จุดต่อไปนะครับ ถือเป็นจุดที่ เรียกได้ว่าจะเรียกว่ายากก็ไม่เชิงนะ แต่เป็นจุดสำคัญของภาพ เพราะว่าเราจะมีการกะระยะด้วยทักษะด้วยความชำนาญของแต่ละคนเอง เส้นต่อไปเป็นการกะระยะ ซึ่งถ้ากะระยะผิดพลาดเนี่ยภาพเปอร์ก็จะเพี้ยนหรือว่า จะสวยไม่สวยอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ คือการกะระยะ 1 เมตรแรก แล้วถ้าเราเคยสังเกตขับรถในต่างจังหวัดเนาะตัวหนังสือที่อยู่บนถนน ระวังโรงเรียนนะครับ ขับรถช้าๆอะไรเงี้ยตัวหนังสือเนี่ยคือเราอยู่บนถนนเนี่ยเราอยู่บนรถเนี่ยจะเห็นตัวหนังสือขนาดปกติ แต่ถ้าเราลงไปยืนอยู่ข้างล่างนะครับ เราจะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยโอ้โหตัวยาวมากนะ ยาวกว่าความกว้างของตัวหนังสือเนี่ยเยอะมากเลย สองทีบางทีสองทีสองเท่าสามเท่าเลยนะครับ นั่นคือธรรมชาติของ perspective นะครับนั่นคือธรรมชาติของ perspective ที่เวลาที่เขาไกลสายตาเราไปเนี่ยมันก็จะต้องเล็กลง แคบลงบีบลงนะครับ เขาก็เขียนตัวหนังสือบนถนนเนี่ยให้ยาวขึ้น เพื่อเวลาที่เราอยู่บนรถขับอยู่บนรถเนี่ยเห็นตัวหนังสือที่ถนนเนี่ยอยู่ในไซส์ปกติ นะครับ นั่นคือธรรมชาติหรือว่าอำนาจของความเป็น perspective เหมือนกันครับ 1 เมตรของเราเนี่ยเมื่อไกลตาเราออกไปเนี่ยระยะ 1 เมตร จากเดิมที่เคยเป็น 1 เมตรปกติเนี่ยมันก็จะเล็กลง แคบลง ฉะนั้นเราจะมากะระยะ 1 เมตรแรก นะกะระยะ 1 เมตรแรก ตรงนี้ที่เราต้องกะครับ กะด้วย sense ของเราเองด้วยความรู้สึกของเราเองนะครับ กะ 1 เมตรแรกมันจะเล็กกว่า 1 เมตรปกติหน่อยหนึ่ง นะครับ มันจะเล็กกว่า 1 เมตรปกติหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราตีสเกลเนี่ยนะฮะ อันนี้คือระยะ 1 เมตรเนาะ นี่คือระยะ 1 เมตรนะครับ เราก็มากะระยะเลย กะเลยครับปึ๊บ ประมาณนี้ นะครับปึ๊บ 1 เมตร นะฮะ ลองกะเลยฮะ กะเลยครับ 1 เมตรปึ๊บ จะผิดจะพลาดไม่เป็นไรครับ จะได้รู้ กะยาวเกินไป ตัวคานก็จะดูยาวผิดปกติ กะสั้นเกินไป ตัวคานก็จะผอมผิดปกติ เมื่อกะแล้วนะครับ นักศึกษาลากเส้นตั้งฉาก จากจุดที่นักศึกษากะระยะไว้ได้ ลากเส้นตั้งฉากนะฮะจากจุดที่นักศึกษากะระยะไว้ได้ นะครับ ลากเส้นตั้งฉากจากจุดที่นักศึกษากะระยะไว้ได้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นนี่คือกรอบขนาด1เมตรคูณ1เมตร กรอบสี่เหลี่ยมแต่ละกรอบที่เกิดขึ้นแต่ละกรอบนี้นะครับนี่คือระยะ1เมตรคูณ1เมตรทั้งหมดเลย ระยะ1เมตรคูณ1เมตรระยะ1เมตรคูณ1เมตร นะครับ นะฮะ เมื่อศึกษาลากเส้นตั้งฉากไปแล้วนะครับ จุดต่อไปครับวิธีต่อไปนะครับลำดับต่อไปนะครับ จากเส้นทแยงมุมครับจากสี่เหลี่ยมเอาตัวล่างสุดแล้วกันเนาะเอาตัวล่างสุดแล้วกันนะฮะ นักศึกษาลากเส้นทแยงมุมนะครับจากมุมนี้ เข้าหามุมนี้ แล้วลากยาวไปเลย เส้นทแยงมุมนะฮะไม่ใช่ว่าเส้นผ่าน45องศาหรือว่าเส้น60องศานะครับเป็นเส้นทแยงมุม เป็นเส้นทแยงมุมครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ลากเป็นเส้นทแยงมุมเลย ทีนี้นักศึกษาสังเกตครับจะเกิดจุดตัด นะจะเกิดจุดตัดบนเส้นที่เรา ทำกริดไว้นะครับหรือว่าที่เราวัดระยะทุก1เมตรไว้ ตรงนี้นะครับนักศึกษาก็ ลากเส้น ตั้งฉากครับ ผ่านจุดตัด แต่ละจุดครับ จริงๆแล้วก็ อาจจะไม่ต้องยาวถึงทั้งหมดทั้งจุดก็ได้นะเพราะตัวคานของเราแค่4เมตร6เมตรจริงลากไปแค่ประมาณสัก6เส้นก็พอ นะครับจริงๆลากไปแค่6เส้นก็พอนะฮะไม่ต้องยาวไปถึงสุดสเกลก็ได้นะครับ เนาะ นักศึกษาทำฝั่งขวาแล้วนะครับนักศึกษาก็มาทำ ฝั่งซ้ายบ้างนะครับ
ตรงที่เส้นนี้
ปั๊บนะครับ เอาแค่สัก6เส้นก็พอนะฮะคงไม่จำเป็นต้องถึง ยาวหมดตลอดทั้งสเกลเนาะเพราะตัวคานของเรายาวสูงสุดเพียงแค่6เมตรเอง นะครับ ข้อสังเกตนะครับนักศึกษาจะสังเกตเห็นว่าเวลานักศึกษาตีสเกลไปแล้วเนี่ยช่องมันจะเป็นไงครับ แคบลงนะ ค่อยๆแคบลงแคบลงแคบลงนะครับเหมือน perspective เลยนะครับเหมือนเวลาที่เราดูเสาไฟฟ้าเนาะสมมติเรายืนอยู่ริมถนนเนี่ยมองเสาไฟฟ้าไปเนี่ยก็เห็นว่าเสาไฟฟ้าที่อยู่ริมถนนนั้นก็จะ ไกลสายตาเราไปก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนไปถึงจุดอันตรธานสายตาคือหายปิ้งไป ในจุดรวมสายตาเลยนะครับ ภาพแรกเดี๋ยวเราจะเขียน แบบ bird eye view ก่อน เป็นแบบ bird eye view ก่อนนกมองก่อนนะครับเราจะเริ่มเขียนจาก ข้างล่างนะฮะเราจะเริ่มเขียนจากมุมข้างล่างเนาะนะเราเริ่มเขียนมุมข้างล่าง ผมขออนุญาตใช้ ดินสอสีช่วย นะครับ ผม test ขออนุญาต test สีกันเนาะ พอไหวเนาะพอเห็นอยู่นะครับ พอเห็นอยู่ไหมผม test สีเนาะพอเห็นอยู่นะครับปึ๊บเริ่มต้นนะฮะตัวอาคารของเรากว้าง4เมตร ฝั่ง4เมตรมาด้านซ้ายมือของนักศึกษา นะครับแล้วก็ฝั่ง6เมตรมาทางด้านขวามือของนักศึกษาโอเคนะครับเริ่มต้นครับแล้วก็นับเลย4เมตร1 2 3 and 4นะครับ1 2 3และ4แล้วก็นับเลยครับ1 2 3และ4ความสูงของตัวอาคาร ความสูงของตัวอาคาร3เมตร1 2 3นับเลยใช่ไหมครับปึ๊บ1 2 3แล้วก็ความสูงของยอดหลังคาเราก็นับจากกึ่งกลางของตัวบ้านเนาะกึ่งกลางตัวบ้านมัน4เมตรแบ่งครึ่งก็เป็น2เมตร1และ2ใช่ไหมครับ นับมาครับ1 2ตรงนี้ตรงเลนที่เป็นถ้าเป็นบ้านก็เป็นเชิงชายหรือเป็นส่วนที่เป็นอาเสของตัวบ้านนะ1 2ความสูงอีก2เมตร1 2นี้เราก็ได้ฝั่งด้านสกัดของตัวอาคารแล้ว นะครับ เมื่อเราได้ฝั่งด้านสกัดของตัวอาคารครับนักศึกษาก็ ลากเส้นเข้าหากันเลยนะครับฝั่งด้านสกัดของตัวอาคาร นี่ เราก็ได้ฝั่งด้านสกัดของตัวอาคารมาเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยพอลองผ่านวันนี้ไปแล้วเนี่ยนักศึกษาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขียน perspective มันง่ายเยี่ยงเหรอวะ นะครับนักศึกษาว่าเฮ้ยมันง่ายแค่นี้เองเหรอเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราได้ฝั่งด้านสกัดของตัวอาคารแล้วเนาะทีนี้ฝั่งด้านยาวของตัวอาคารบ้าง ด้านยาวตัวอาคารก็6เมตรนักศึกษาก็นับครับ1 2 3 4 5 and 6 6เนาะ แล้วก็ความสูงของตัว บ้านขึ้นไปอีก
อันนี้ก็จะเป็น
1 2และ3เราก็จะได้ผนังอาคารครับฝั่งด้าน ยาวของตัวบ้านหน่อยชื่อ
กี่ช่องครับอาจารย์6
ถูกต้องครับ6 เมตร ลากจาก ตัวบ้านเนาะไปหาจุด VP ครับ ลากส่วนที่เป็น ชายหลังคาครับ ปึ๊บ นะฮะ เอาก่อนนะเดี๋ยวจะมีจุดที่ถือเป็นจุดที่ยากที่สุดของหลังคานะครับจุดที่ยากที่สุดของหลังคาก็คือการหายอดหลังคาฝั่งตรงข้าม เอาละครับถ้าตรงนี้นักศึกษาเข้าใจ ของการหายอดหลังคาของฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยนะครับนักศึกษาจะ ก้าวไปอีกหนึ่งขั้นทันที นะครับนักศึกษาจะก้าวไปอีกหนึ่งขั้นทันที ฝั่งด้านยาวของตัว บ้าน ได้ครบยังพี่น้อง ได้แล้วครับเอาละครับมาถึงจุดที่ยากเนาะนะครับอันดับแรกครับนักศึกษาร่างสันหลังคา นะครับล่างนะครับจากยอดหลังคานะครับ จากยอดหลังคานะฮะฝั่งด้านสกัดนะครับ ลากเข้าไปหา จุด VP นะฮะลากเข้าไปหาจุด VP ปั๊บลากเข้าไปหาจุด VP ซึ่งเป็นจุด VP ด้านขวานะครับ ลากไปก่อนเลยนะครับ ลากไปหาจุด VP ด้านขวามือนะครับ แวบ หลักการก็คือถ้าเราต้องการเส้น ที่ ตั้งฉากกับฝั่ง ซ้ายนะครับแล้วก็ลากไปหาจุด VP ขวา ถ้าเราต้องการเส้นที่ตั้งฉากกับ ด้านซ้าย ตั้งฉากกับ ด้านขวาเนี่ยแล้วก็ลากไปหาจุด VP ซ้าย นะครับเส้นที่ขนานกับ ฝั่งไหนนะครับเราก็ลากไปหาจุดนั้น นะครับถ้าอย่างเงี้ยเส้นเนี้ยมันต้องการขนานกับ ฝั่งขวาเราก็ลากไปหา VP ขวา ส่วนเส้นนี้เนี่ยนะครับมันขนานกับฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ลากเข้าไปหา VP ซ้ายซึ่งเส้นนี้มันจะตั้งฉากกับ VP ด้านขวาเส้นนี้จะตั้งฉากกับ VP ด้านซ้ายอ่ะลากมาแล้วนะครับต่อไปครับ ตำแหน่งของยอดหลังคาเนี่ยก็จะอยู่แนวเดียวกันกับผนังอาคารด้านที่ไกลสุดนะครับ สูงเท่าไหร่นะครับ2 เมตรก็นับต่อไปครับ1 2นับต่อไปครับ1 2ครับเขาอยู่ในระนาบเดียวกัน นะครับเขาอยู่ในระนาบเดียวกันถ้าเราดูจากในแปลนเห็นไหมครับเขาอยู่ในระนาบเดียวกัน นะจากนั้นครับนักศึกษา ลากเข้าไปหาจุด VP ซ้ายมือ นะครับลากเข้าไปหาจุด VP ซ้ายมือนะครับจากจุดที่เราวัดความสูงขึ้นมาได้ แวบ ซึ่งจะตัดกันที่ตรงนี้ นะครับซึ่งเขาก็จะตัดกันที่ตรงนี้ นะครับ ตัดกันที่นี้ เส้นที่สันหลังคา ตัดกับตำแหน่งหลังคาที่เราวัดความสูงเอาไว้ ที่บริเวณนี้ ตรงนี้นะครับนักศึกษาก็จะได้เส้นของ สันหลังคาแล้วก็ ชายหลังคาฝั่ง ตรงข้ามมาเป็นที่เรียบร้อยนักศึกษาก็ลงเส้นจริงได้เลย ปั๊บ เรียบร้อยครับ เราก็ได้ภาพ ทัศนียภาพครับ Perspective แบบนกมองมาแล้วครับหนึ่งหลังทันทีนะครับ